ตอนนี้เริ่มแรงเงาวัตถุแล้วครับ <laughs> เริ่มวัตถุเริ่มมาแล้วครับ คนให้ทั่วนะ ถ้าเกิดไม่ทั่วนี่ สีเพี้ยนเลยนะ สีขั้นต่อไปเพี้ยนเลยนะออโต้ อ่า อ่าลง มั่นใจแล้วก็ลง มันยังเข้มอยู่เพราะว่ามันน้ำมันไปผสมไง อย่ามันแห้งมันก็จะจาง ตอนนี้มันหลอกตาเราอยู่ น้ำมันเยอะ เราใส่ขาวไว้เยอะอยู่ ขั้นต่อไปคราวนี้ขาวเยอะๆเลยนะลอตโต้ มันได้แยกกันออก ให้ใกล้กันที่สุดแต่วัตถุเดียวกันให้ใกล้กันที่สุดโอเคไหม เออ ทับกันได้หน่อย ให้ติดกันเลยก็ดีนะ ให้ติดกันแต่ว่าแต่คนละด้านห้ามติดกัน นะลอตโต้ อ่ะ จะนูนไหมนี่ อืม ให้ใกล้กันเลย ให้ใกล้กันเลย อ่า ให้ใกล้กันเลย เดี๋ยวอันที่ทำเสียหยกแก้ให้ เอ้ยใหญ่ด้านน่ะ ด้านด้านห้ามติดกันนะ อ่ะ ทำต่อไปขาวเยอะเลย คราวนี้ขาวเยอะเลย แสงเริ่มมาแล้ว โอ้โหนี้นานหน่อย ให้เขา เห็นทุกขั้นตอน ให้ทำทุกขั้นตอน ให้เห็นทุกขั้นตอนที่ทำ อืม อืม ครับผม อ่ะ ห้ามติดกันนะ ด้านห้ามติดกัน แต่วัตถุติดกันได้ อ่า ทำให้ดีที่สุดกับลอตโต้ อ่า ใส่ขาวเข้าไป ใส่ขาวไปเยอะ ครูสอนยังไม่ใส่เสื้อเลย ไม่ได้เตรียมตัวคุณยายไม่ได้โทรนัดไว้ สู้ๆยากไหมลอตโต้ยากไหมครับ
ไม่ค่อย
เหมือนเหมือนกับแรงเงาอาทิตย์ที่แล้วเลยใช่ไหม เออ มันใกล้เคียงกันมันคล้ายๆกัน เริ่มลงกันเหมือนกันนะครับเนี่ย คำนึงถึงด้านไว้ห้ามติดอย่างเดียวครับ แต่ด้าน แต่ละด้านห้ามติดกัน แต่ด้านเดียวกันนะใกล้กันได้อืม ตอนนี้มันดูเข้มเพราะน้ำมันหลอกตาเราเดี๋ยวแห้งก็จะขาวเอง อ่าใส่ขาวไปเรื่อยๆเดี๋ยว ขาวตรงนี้ก็ทับมันอีกโอเคไหมจริงๆมันมี มันมีอีกช่องหนึ่งนะเนี่ยเนี่ยนิดหนึ่งอ่ะเนี่ยอ่ะครูเพิ่มให้เพราะช่องมันได้เท่ากันโอเคไหม อืม ช่องมันได้เท่ากัน อ่ะ อ่ะ นี่นะช่องสุดท้ายมีอีกช่องหนึ่งนะ มันจะได้จบแสงขาวที่สุดเหมือนกัน อ่ะลงไป เริ่มเป็นมิติแล้วครับ <laughs> ติดธงชาติไทยไปด้วยได้รู้ว่าเรียนอยู่ประเทศไทยอะเด็กไทย <laughs> เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก อ่าขาวที่สุดขาวที่สุด เออเดี๋ยวก็มีอีกนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาจี้ด้วยนะมันมีอีกช่องหนึ่งมันได้จบเท่าๆกันอ่าสีสุดท้ายแล้วเราได้ไปวัตถุอื่นแล้ว อืมเอาน้ำด้วย มันจะซึมหรือเปล่าน้ำเยอะรีดรีดหน่อยแบบแบบว่ามันเล็กมันเล็กมากเลยน้ำอย่างเยอะเลยเอาให้มันข้นๆหน่อยเพราะพื้นที่มันเล็กไงเดี๋ยวจะเละ <laughs> ลอตโต้ โอเค ไม่ต้องเว้นขาวไม่ต้องเว้นขาว
เอ้ยในบ้านเขา
ไม่ต้องเว้นขาว โอเค ลอตโต้นี่ดู คราวนี้ไล่น้ำหนักไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เลือกสีตามใจชอบเลยนะโอเคไหม แล้วครูจะปล่อยละ สีน้ำเงินเอาเปิดสีน้ำเงินให้ครูหน่อย เดี๋ยวครูจะทำสีเงาไว้ตรงนี้ เนี่ยเวลาทำเงาวงบางเลย ทำเงาให้บางๆเลย เงาอะไรแล้วหน้าไปกับเส้นด้านล่างใช่ไหม เราก็ทำ ใกล้วัตถุ ก็ยาวไว้ไม่ต้องจริงจัง เป็นไงเหมือนเป็นเงาไหม เออลากไปทีเดียวบางๆแล้วลากไปทีเดียวเล็กๆโอเคไหมแล้วหายไปตามอากาศเหมือนกันแต่แรงเงามันต้องหลายเส้นแต่อันนี้เราลากทีเดียวไปเลยโอเคไหม ยากไหม โอเค รู้วิธีทำเงาไว้นะอ้าววางบนพื้นเหมือนวางบนพื้นไหม โอเคป่ะลุยต้นต่อเลือกสีตามใจชอบเลยแรงเงาได้แล้ว เอาครูหยุดถ่ายแล้ว สอนเรื่องเงาไหมเงาต้องดูจากพื้นอะไรพื้นกระดาษตรงนี้ใช่ไหม เออ มันจะได้ดูเหมือนคนมองไง แต่ถ้าเกิดเงาไปนู่นอ้อมไปด้านหลังอ่ะนู่นนกมองแบบ เราวาดเราคนมอง เงาต้องแบน โอเคครับลอตโต้ไปวัตถุต่อไปแล้วคราวนี้ผมจะปล่อยเขาแล้วแต่ก็ค่อยๆดูไม่ค่อยบอกแล้ว
ลามาเลยแล้วก็เลยลา